بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความรักความเมตตาฮิดายัตตอฟิกจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้า จงมีแด่พี่น้องผู้มีอีหม่านต่ออัลลอฮฺและวันสิ้นโลกที่รักและเคารพทุกท่าน ท่านพี่น้องครับ ในการดำเนินชีวิตของเรา สำหรับคนที่เป็นพ่อเป็นแม่เนี่ย สิ่งที่เป็น ข้อวิตกกังวล และสิ่งที่อาจจะนอนไม่หลับกินไม่ได้ ก็คงจะหนีไม่พ้นในเรื่องของลูกชายกับลูกสาว นั่นสำหรับคนที่มีลูก ในความเป็นครูเป็นอาจารย์ก็เหมือนกัน กับคนที่ใส่ใจดูแล กับลูกศิษย์ของตนเองเนี่ย ก็จะมีความรู้สึกว่าวิตกกังวลเหมือนกัน ถ้าเป็นครูหอพัก ลูกของเราจะหนีออกจากโรงเรียนไหมลูกของเราจะโทรศัพท์อะไรกับใครไหม มันก็เป็นปัญหาที่เกิดขึ้นมาจากลูกแล้วก็ลูกศิษย์ ซึ่งโดยรวมก็คือเป็นปัญหาของเยาวชนแหละ เราจะทำอย่างไรล่ะเราจะช่วยกันในฐานะที่เราเป็นผู้ปกครองเป็นพ่อแม่ หรือเราเป็นปู่ย่าตายายที่ดูแลเขาถ้าพ่อแม่เขาทิ้งหรือพ่อแม่เขาตายจากไป เราเป็นครูบาอาจารย์ก็คือเรารับอามานะจากคนที่เป็นพ่อแม่เนี่ยมาอยู่ในอ้อมอกเราอีกคนหนึ่งเหมือนกัน ดังนั้นในความเป็นพ่อแม่หรือความเป็นครูก็ตาม เราคงจะต้องใช้ <coughs> ขออภัยครับในการที่จะดูแลว่า ลูกของเราลูกศิษย์ของเราเนี่ย เขาคืออยู่ในยุคที่เรียกว่าต่างจากยุคของเรา ถ้าในสมัยก่อนย้อนยุคไปก็คือเกือบ40 ปีถามว่าทีวีนะท่านพี่น้องครับ ยังใช้มือบิดลูกบิดอยู่เลย สมัยนี้แทบจะบอกว่ากดรีโมทอย่างเดียวแล้วก็ดูได้ทุกประเทศอีกด้วยซ้ำไป มันต่างกันแล้ว และแม้กระทั่งในระบบของคอมพิวเตอร์มีทั้งอินเทอร์เน็ต มีทั้งไฮไฟมีทั้ง Facebook มีทุกสิ่งทุกอย่างที่เราบอกว่าคนรุ่นอายุเกิน50ไปแล้วเนี่ยเรียกว่าจะตามไม่ทันเลยล่ะ ดังนั้นเมื่อเราตามเขาไม่ทันเนี่ย เราก็ไม่รู้ว่าเขาวันวันหนึ่งเนี่ยอยู่อย่างไรเราทำอย่างไร ปัญหาของเยาวชนเราทุกวันนี้เนี่ย บ้านเรา ในบ้านเราเองเนี่ยลูกหลานของเราเวลาเรียนสามัญสูงๆจะเรียนม.ต้นหรือเรียนม.ปลายทำมหาลัยแล้วจะบอกว่า ขอซื้อคอมพิวเตอร์หนึ่งเครื่อง ต่อเน็ตด้วย มีโน้ตบุ๊กด้วย เขาก็ถามกันว่าวันวันหนึ่งเนี่ยเด็กได้ใช้อะไรบ้าง ถ้าจะเป็นเรื่องของงานศาสนาจะเป็นเรื่องของการพูดคุยเรื่องศาสนาเนี่ยถ้ารู้จักภาษาอาหรับเขาก็มีในการที่จะเข้าไปในเว็บนั้น ในภาษาอังกฤษก็มีในการพิมพ์ภาษาอังกฤษ ที่จะเข้าไปในเรื่องของอิสลามเวกับอิสลามเว็บนะท่านพี่น้องครับ ท่านเข้าไปในนั้นมีทั้งบรรยายมีทั้งคุตบะห์มีทั้งนะชีดมีทั้งกุรอาน เราก็สามารถที่จะเข้าได้แต่ถามว่าลูกหลานเยาวชนของเราเนี่ยกี่คน ที่จะเข้าไปสืบและไปค้นข้อมูลที่เป็นเรื่องของงานศาสนา แต่ก็มีไม่ใช่ไม่มี มีกลุ่มที่รักกันแน่นในการที่จะให้ข้อมูลในเรื่องของศาสนาแม้กระทั่งตัวผมเองเนี่ยลูกศิษย์บางคนเขาก็พยายามที่จะส่งข้อมูลที่เป็นข้อมูลใหม่ๆแล้วก็บอกว่าสังคมเคลื่อนไหวอย่างไร ก็ถือว่าเป็นการให้ข้อมูล เพื่อเป็นการเก็บ และเป็นการป้องกันกับสิ่งที่จะเกิดขึ้น ดังนั้นปัญหาของเยาวชนเนี่ย กับการที่เขาได้อยู่หน้าทีวีเขาได้อยู่หน้าคอมพิวเตอร์เนี่ย มีใครติดตามแล้วมีใครดูแลหรือไม่ เพราะเราเป็นคนที่ได้ชื่อว่าเป็นปู่แล้ว เป็นตาแล้วเนี่ยเราตามเขาไม่ทัน ก็คงต้อง พยายามตรวจสอบพยายามที่จะค่อยๆดูแลพยายามที่คงจะต้องบอกเขาแต่อย่างน้อยก็คือว่าเขาจะดูทีวีเขาจะเล่นเกมเขายังอยู่ในบ้านแต่เราก็คงต้องบอกว่าถึงเวลาละหมาดต้องหยุดแล้วก็ละหมาดก่อนถ้าเป็นวันหยุดการเรียน นั่นคือปัญหาและก็วิธีแก้ ถัดมาเนี่ยท่านพี่น้องครับ ลูกหลานของเรา จะเป็นลูกหลานของท่านหรือลูกหลานของผมก็ตามเนี่ย เราก็คงจะต้องสอนลูกหลานของเราลูกหลานของเราบางคนเขาจะมีห้องเป็นส่วนตัวของเขา แล้วท่านไปดูได้แต่ใครก็ตามที่มีห้องเป็นส่วนตัวเนี่ย บางทีก็แขวนรูปตัวเอง ถ้าหากว่าห้องของเขาคนเป็นพ่อเป็นแม่ไม่ค่อยเข้าไปยุ่งก็จะเริ่มมีรูปของคนที่เขารัก หรือถ้าหากว่าเขาเป็นคนที่คลั่งไคล้ในกีฬาเขาก็จะมีรูปของนักกีฬาน่ะติดถ้าเป็นฟุตบอล ถ้าเป็นของนักร้องเขาก็จะมีรูปของนักร้องเนี่ยติดตามข้างฝาที่อยู่ในห้องของเขา ถามว่าท่านพี่น้องถ้าท่านมีลูกหลานแบบนี้ แล้วเข้าไปในห้องของลูกหลานของเราแล้วก็มีรูปแบบนั้นน่ะ ท่านจะตอบแล้วก็คิดอย่างไรเอา บางคนก็บอกก็ไม่ผิดอะไรไม่เห็นเป็นอะไรเลย มันเป็นสิทธิเสรีภาพที่เด็กสามารถที่จะแสดงออกแล้วเขากล้าที่จะแสดงออกมันจะมีการเลียนแบบตามมา แต่ถ้าเราใช้หลักการของศาสนาเราบอกว่าที่ใดก็ตามที่มันมีรูปภาพ เห็นไหมล่ะรูปภาพของปู่ย่าตายายเรายังไม่ติดเลย ทั้งๆที่เขาเป็นคนให้ที่ดินเราเลยซ้ำไปทั้งๆที่เขาเป็นคนให้บ้านเราทั้งๆที่เขาเป็นคนที่อะไรครับออกเงินปลูกบ้านให้เราสมมุตินะ เรายังไม่เอารูปเข้ามาติดเลยทั้งๆที่เขามีบุญคุณกับเราเนี่ยแต่เราไปเอารูปของคนอื่นที่เราคลั่งไคล้เข้ามาติดเนี่ยลูกคิดว่าถูกต้องไหม ถ้าเขายังไม่เข้าใจเขายังไม่ซึ้ง ในคำสอนของเราเราก็ต้องยกอัลกุรอานยกหะดีษ กับการที่จะบอกว่าคำสอนของอิสลามเป็นอย่างไร แต่สิ่งที่เป็นคำสอนในอัลกุรอานในอัลหะดีษก็คือว่า ไม่มีการแขวนรูปมันไม่เหมาะสม อุลามะก็จึง มีฟัตวามีการตอบปัญหาว่าท่านกลุ่มที่หนึ่งบอกว่าเป็นถึงขั้นฮารอมอีกกลุ่มหนึ่งเป็นขั้นถึงบอกว่าไม่สมควร ดังนั้นเมื่อเราจะให้บ้านของเรามีบรอกัตเราก็ควรที่จะเช็คในบ้านของเราก่อนว่า มันมีอะไรอยู่บ้าง เนี่ยคือปัญหาของลูกหลานเราที่เราบอกว่าเราไม่เตือนเราไม่บอกแล้วเราก็ปล่อยลูกหลานของเราเปรียบเสมือนกับผ้าขาวเนี่ย คนเป็นพ่อเป็นแม่ไม่บอกแล้วไม่ติตำหนิ ไม่ติแล้วก็ไม่นะซีฮัตไม่เตือนเนี่ยลูกของเรารุ่นหนึ่งเวลาโตไปอีกรุ่นหนึ่งเนี่ยเขาก็จะบอกว่าพ่อแม่ของฉันไม่เห็นว่าอะไรไม่เคยเห็นบอกอะไร ไม่ว่าจะเป็นเพียงพวงกุญแจก็พยายามที่จะหลีกเลี่ยงของรูปสัตว์ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของถ้วยชามอะไรก็ตามพยายามที่จะหลีกเลี่ยงในรูปของสัตว์หรือรูปของคนอะไรต่างๆนานาเนี่ย นั่นคือการรู้ปัญหาและก็การป้องกันปัญหา ไม่ให้มันเกิดขึ้นกับการที่เราจะเป็นพ่อเป็นครูหรือว่าเป็นบุคคลที่จะปกครองใครก็ตาม สิ่งแรกก็คือเราจะต้องบอกว่าทำอย่างไรเราจะค่อยๆสอนเขา ทำอย่างไรเราคงจะต้องค่อยๆบอกเขา และท่านพี่น้องครับณวันนี้เนี่ยเราจะเห็น ลูกหลานของเราเยาวชนของเราเนี่ย แม้กระทั่งโทรศัพท์เนี่ยนะ เด็กคนไหนมั่งที่โตขึ้นมาแล้วยังไม่มีโทรศัพท์ เดี๋ยวนี้บางคนเด็กป.1 ก็มีโทรศัพท์ ถ้าม.1 เนี่ยแทบจะบอกว่าไม่ต้องถามแล้วใครบ้างไม่มีโทรศัพท์ป.1 ยังจะมีแล้วและโทรศัพท์รุ่นยี่ห้อดีกว่าเราด้วยซ้ำไป มันเป็นกระแสมันเป็นแฟชั่นที่บอกว่าถ้าเรียนโรงเรียนที่มีตังเขามีฉันก็ต้องมี แต่อันนั้นเป็นเรื่องของเขา แต่ถามว่าในโทรศัพท์เนี่ย สิ่งที่เราจะได้ยินได้ฟังกันอยู่ก็คือว่า ท่านพี่น้องเวลาเสียงเรียกเข้ากับเวลาเสียงที่เราโทรออกเนี่ย มันจะเป็นเสียงที่บอกว่ามันจะมีเสียงดนตรีอยู่ บางคนนะเป็น จะบอกว่าตำแหน่งทาง ศาสนาเนี่ยก็คือทางองค์กรศาสนาเนี่ย เสียงเรียกเข้าก็เป็นเสียงที่บอกมีทั้งดนตรีเนี่ยถามว่ามันเหมาะสมไหมอ่ะ แต่บางคนก็บอกว่ามีเสียงกุรอานก็ไม่เหมาะสม บางคนก็บอกว่ามีเสียงนั้นไม่เหมาะสมแต่ถ้าถามว่าเสียงกุรอานเสียงอาซานกับเสียงดนตรีน่ะใครดีกว่ากัน ฉะนั้นมันคงจะเลี่ยงเสียงดนตรีไม่ได้หรอกเพราะซื้อโทรศัพท์มาเครื่องนึงมันมีเสียงดนตรีอยู่แล้ว กับ สิ่งเสียงที่เขาให้มาเนี่ยมันมีดนตรีอยู่เราก็พยายามเอากุรอานมาอย่างน้อยเวลาคนเขาฟังเนี่ยเขาก็จะได้รู้มีการเตือนสติ มันจะดีกว่าหรือไม่ แต่นี่เวลาเสียงมันดังขึ้นมาไม่ว่าจะเป็นเสียงปลุกเสียงอะไรก็ตามก็คงไม่พ้นในเรื่องของเสียงอะไรครับเสียงเพลงแล้วเราจะทำกันอย่างไร อันนี้คือในปัญหาและปัญหาใหญ่ สำหรับเยาวชนของเราทุกวันนี้ก็คือคำว่าอิคติลาต อิคติลาตคือการอยู่ร่วมกัน ท่านพี่น้องผู้ชมผู้ฟังลองดูอย่างนี้นะครับว่า เด็กรุ่นใหม่เนี่ยโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่เขาบอกว่าเป็นปัญหาของสังคมในอิสลามเลยก็คือว่า ผู้ชายที่ทำตัวเป็นเหมือนกับจะเลียนแบบผู้หญิงเนี่ย พวกเนี่ยบาปอยู่แล้ว อัลลอฮ์ประณามอยู่แล้วตายไปอัลลอฮ์ก็จับไปอยู่ในกลุ่มชนของโกมลูตอยู่แล้ว วะลียาซุบิลลาห์เลย ฉะนั้นเมื่อ คนพวกนี้เนี่ยเขาบอกเขาไม่ใช่ผู้ชายเขาทำตัวเป็นเหมือนผู้หญิง เวลาเขาเดินกับผู้หญิงเนี่ยท่านพี่น้องครับเห็นแม่มือเขาอยู่ตรงไหน มือของเขามีการจับมือผู้หญิงมือของเขามีการจะกอดผู้หญิงแล้วเขาบอกเขาไม่คิดอะไรเขาเป็นผู้หญิงอย่างไรอย่างไรก็ถือว่าบาปเพราะเขาเป็นอะไรเป็นผู้ชายอยู่ฮุกกลมของเขาคือผู้ชาย ถึงแม้ว่าเขาจะตัดแล้วเขาจะแปลงเพศแล้วเขาก็เป็นผู้ชายเพราะเขาเกิดมาเป็นผู้ชาย แล้วเราก็บอกไม่เป็นไรเขาเป็นผู้หญิง เขาไม่คิดอะไร อย่างไรก็บาปท่านพี่น้องครับอันนั้นระหว่างผู้ชายที่ทำตัวเป็นผู้หญิงอยู่กับผู้หญิงแต่ถ้าผู้ชายแท้กับผู้หญิงแท้ๆอยู่ด้วยกันก็บาปอีก แล้วเวลาลูกหลานเราไปเรียนหนังสือถามว่าลูกหลานเราไปกับใคร ไปกับเพื่อน แล้วถามว่าคนเป็นพ่อเป็นแม่ไปไหนถามว่าเพื่อนผู้หญิงไม่มีเลยหรือไง แล้วเราก็บอกว่า ไม่เป็นไรหรอกอยู่บ้านใกล้กัน ไอ้คำว่าไม่เป็นอะไรไม่เป็นอะไรเนี่ยมันเกิดขึ้นมาหลายครั้งแล้วมันก็มีเรื่องหลายครั้งแล้ว เราอย่าปล่อยให้คำว่าคุณว่าการอยู่กัน2 ต่อ 2การอยู่กันแบบอะไรครับ มันมีบรรยากาศเนี่ยเกิดขึ้น ผู้ใหญ่สมัยก่อนเวลาเขาสอนลูกของเขาก็คือจะเรียนหนังสือก็ไปเรียน แต่ถ้าหากว่าจะมีคำว่าเพศตรงข้ามมารับเพศตรงข้ามมาส่งมีการคุยโทรศัพท์หลังจากเลิกเรียนแล้วกับเพศตรงข้ามเนี่ยอย่าให้ได้ยิน นั่นคือการตัดไฟแต่ต้นลมบางคนก็บอกว่ามันทารุณไปหรือเปล่า เด็กรุ่นใหม่ มันจะเครียดหรือเปล่า ถ้าเราเครียด เราคิดมากแล้วเราก็บอกว่าปล่อยมันไปเถอะสังคมรุ่นนี้เนี่ย ไม่ใช่แบบนั้นแล้วคงจะต้องให้โอกาสเด็กบ้างคงจะต้องพยายามที่จะ ให้โอกาสกับเด็กเนี่ย ถ้าเราไม่เอาศาสนามานำหน้า เราปล่อยโอกาสให้เขาแล้วเราก็ให้เขาอยู่กันแบบนั้นเนี่ย สิ่งต่างๆที่จะเป็นของมัสยิดกับฟาฮชะเนี่ยมันก็จะตามมา และท่านพี่น้องครับ ในความเป็นลูกผู้ชาย คำท้าทายและคำสบประมาทเนี่ย มันจะเป็นคำที่เราต้องสอนลูกเราว่าใครจะมาท้าใครจะมาบอกลูกไม่ใช่ผู้ชายทำไมสูบบุหรี่ ใครจะมาบอกลูกว่าไม่ใช่ลูกผู้ชายตัวจริงทำไมสูบกัญชาไม่เสพสิ่งมึนเมา ไม่ไปเที่ยวผู้หญิงเนี่ยต้องบอกลูกเลยว่าไม่เป็นไรลูก อย่าไปทำในสิ่งที่เขาท้าทาย แต่ปัญหาของการสูบบุหรี่ของปัญหาของการสูบใบจากเนี่ยบางทีมันไม่ได้อยู่ที่เด็ก มันอยู่คนที่เป็นผู้ใหญ่อยู่รอบตัวเด็กเนี่ย เราก็พยายามจะสอนลูกแล้วว่าบุหรี่อย่าไปสูบนะ แต่ถ้าลูกของเรากล้าพูดเขาก็จะบอกว่าแล้วทำไมคุณพ่อสูบ ทำไมคุณตาสูบทำไมคุณปู่สูบ แล้วทำไมโต๊ะอิหมัมก็สูบอาจารย์คนนั้นก็ยังสูบ ถ้าเขากล้าถามเขาก็จะบอกว่าถ้าไม่ดีทำไมคนเหล่านี้ถึงสูบ แต่ถ้าเขาไม่กล้าถามเพราะเราไม่เปิดโอกาสคุยกับเขาเราไม่เปิดโอกาสให้เขาได้แสดงความคิดเห็นเนี่ย <coughs> ลูกของเราเขาก็จะเป็นคนเก็บกดแล้วเขาก็จะไปถามว่าถามในใจของเขาเองว่า ถ้าไม่ถูกแล้วทำไมคนเหล่านั้นถึงสูบ เหมือนกันถ้าเราบอกว่าละหมาดญะมาอะห์เนี่ยเป็นวาญิบละหมาดญะมาอะห์ต้องควรไปมัสยิด ละหมาดญะมาอะห์ที่บอกว่าถึงแม้จะเป็นฟัรดูกิฟายะห์เราก็ควรจะไปมัสยิดเนี่ย แล้วทำไมคนนั้นไม่ไปคนนี้ไม่ไป เราจะเห็นว่าการสอนของเราเนี่ยหรือหลักการสอนของเราไม่ว่าจะเป็นฟัรดูอีนจะเป็นปะเนาะแต่เวลาปฏิบัติเนี่ยมันค้านกับหลักคำสอนเนี่ยเด็กจะมีความรู้สึกอย่างไร ท่านอย่าไปมองมันเป็นเรื่องง่ายๆนะ ท่านอย่าไปมองว่าเป็นเรื่องที่ไม่อะไรนะ บุหรี่เนี่ยแหละเป็นเรื่องที่บอกว่าเด็กมันจะถามอยู่ตลอดว่าเด็กเขาจะถามอยู่ตลอดว่าถ้าผิด ทำไมผู้ใหญ่สูบ ถ้าผิดทำไมพ่อยังสูบถ้าผิดทำไมคุณปู่คุณตายังสูบ นี่คือเรื่องใกล้ตัว ดังนั้นเมื่อมันเป็นเรื่องที่ใกล้ตัว แล้วก็เป็นการกระทำที่เกิดขึ้นคนเป็นพ่อเป็นแม่หนักอกหนักใจแน่ แต่เราก็คงจะต้องขอดุอามันขอดุอา แล้วปัญหาของเขามันไม่ได้มีข้อ1ข้อ2ข้อ3ถึงข้อ10มันมี11 12 13 14เรื่อยมา เป็นระยะระยะแล้วเราจะทำกันอย่างไร ฉะนั้นวิธีแก้เนี่ย เราควรจะต้องบอกลูกหลานของเราว่า วันนี้เราจะต้องอ่านกุรอานให้ได้วันละหนึ่งหน้าหรือวันละหนึ่งใบ ไม่มีอะไรที่จะทำให้จิตใจของเราและลูกหลานของเราสงบนอกจากการรำลึกถึงอัลลอฮ์ และการรำลึกที่ดีที่สุดก็คือการอ่านอัลกุรอาน ถ้าเราไม่สอนให้ลูกของเราอ่านอัลกุรอานไม่สอนให้ลูกของเราจับอัลกุรอานลูกของเราจะอยู่กับเสียงเพลง ลูกของเราจะอยู่กับเน็ต ลูกของเราจะอยู่กับสิ่งที่ไร้สาระอยู่กับโทรศัพท์บางคนโทรศัพท์ได้เป็นชั่วโมง บางคนโทรได้ทั้งวันทั้งคืนบางคนอยู่หน้าเกมได้ทั้งวันทั้งคืน เพราะ หันหลังให้กับการเข้าใกล้รำลึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้า ดังนั้นวิธีแก้ทั้งหมดปัญหาของสังคมเยาวชนนะท่านพี่น้องครับคงจะต้องบอกว่ามอบให้กับอัลลอฮ์ด้วยกับการทำตัวเข้าใกล้ชิดกับอัลลอฮ์ก็คือการอ่านอัลกุรอานและก็การยกมือขอดุอาต่ออัลลอฮ์ในยามค่ำคืนให้มากที่สุดครับวะซัลลัลลอฮุอะลาซัยยิดินามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน